นี่ตัดหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ <laughs> ยังหอบอยู่ เสร็จเมื่อกี้ นี่ อวบๆเลย อวบตั้งแต่หัวจดท้าย คือแบบมันสีมันจะไม่เหมือนเนเปีย ปากช่องหนึ่งกับนรกจักรพรรดิ ใครอยากรู้ว่ามันอ่อนมันกรอบแค่ไหนก็ต้องมาชิมเอง <laughs> ส่วนตัวเราชอบมากตัวนี้ เขาจะเหมือนนางงามอะถ้าเทียบกันแล้ว ใบเหมือนข้าวโพดเห็นไหม ดูกันอีกทีว่า ไม่มีขนนะ พยายามดูให้แล้วหลายคนถามมา โอเค เนี่ยเราได้ตัดแล้ว สวย บอกเลย